สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางนะคะ โดยวันนี้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง และในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น กับมีลมกระโชกแรงนะคะ ดังนั้นเกือบตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมพกร่มติดตัวก่อนออกจากบ้านกันด้วยค่ะ ฝนที่ตกในรอบนี้นะคะ นอกจากจะช่วยคลายความร้อนลงก็หวังว่าจะช่วยส่งผลดีต่อปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือประชาชนในบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลาง จะต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง โดยควรอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงกันไปด้วยค่ะ มาดูลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้นะคะ จะเห็นว่ายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งก็เป็นเหตุให้มีอากาศร้อนในช่วงนี้ค่ะ ส่วนฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก และในช่วงวันพุธถึงวันศุกร์นี้ก็จะมีแนวพัดสอบของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ไปจนถึงวันศุกร์นี้ค่ะสำหรับสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้นะคะ นอกจากจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่แล้วก็ยังมีหลายจังหวัดที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกยังต้องระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้แก่บริเวณจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลย อุดรธานี หนองคาย สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และสระแก้ว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้นระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยนะคะ และช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาค ระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ
ภาคเหนืออากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิระหว่าง 23-44 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิระหว่าง 24-41 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนจัดโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิระหว่าง 27-43 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง 28-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และสระแก้ว อุณหภูมิระหว่าง 26-41 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20-30% ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิระหว่าง 23-39 องศาเซลเซียส อ่าวไทยและอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร
ทิ้งท้ายช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันนะคะ ในช่วงเวลาเที่ยงถึง2ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทย เริ่มจากทวีปเอเชีย ปักกิ่ง โซล โตเกียว และไทเป ตามด้วยทวีปยุโรป ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส และโรม ปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกา ลอสแองเจลิส ชิคาโก นิวยอร์ก และดัลลัสค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีค่ะ